หากินได้บ่ กองยิงช่างเนาะ ก็คิดซะว่าเราไปเที่ยว นี่ครับ คิดซะว่าเราไปเที่ยวนะครับนี่ ฟานขัน โอ้ บรรยากาศทำไมอยู่เป็นไงครับทุกวันนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับผม
วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายสักไปค่ะ
สวัสดีทุกท่าน ครับผมก็วันนี้เรา
เรามาตามหาช้างหล่อ
มา ช้างหล่อหนึ่งเชือกนะครับ
อีกหนึ่งเชือกนะคะ ได้ยินว่าอยู่แถวๆนี้นะคะ ตรงนี้คือ บ้านท่าเรือนะคะ ได้ยินว่ามีช้างหล่ออยู่แถวนี้ เราก็เลยมาตามหา
เห็นพี่เกมาจากพัทยานานแล้วนะครับ
ก็เป็นช้างตกงานด้วยเนาะพี่ควัน
ช้างตกงานด้วยครับ
ดูเส้นทางไปนะคะ ทุกท่านค่ะ เป็นเส้นทางที่แบบ
สุดยอดมากเลย
สุดยอดมากนะคะ ทางเข้านะคะ ก็น้องมากักตัวจนครบ 14 วันแล้วนะคะ
ครับผม
วันนี้ได้ยินข่าวว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
มาหานะคะ แล้วก็เราก็แวะมาหา พ่อพลายด้วย
สวัสดีควานขัน
ครับสวัสดีครับ
โอ้อะไรเนี่ย ฮะ โอ้ เราไปไม่ได้แล้วครับ
เราต้องมือนะครับ
ผมไปนู่นผมไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็ไม่บอกว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ บอกว่าอยู่ข้ามมาสะพานมาก็ไม่บอกเลย ผมก็เลยมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้
จะตัวไหนวะ
จอดวันนี้แล้วกันเอาอะไรไปฝาก ก็เราก็ ถือว่า ผิดที่ <laughs> ธรรมดาแหละครับเอา ซื้อขนมมาฝากเขาด้วย ก็จะเดินไกลหน่อยนะครับ
ทำไมล่ะ
มีอะไรมาฝากบ้าง
ก็ได้ขนมได้นมไปฝากหลานนะคะ หลานอยู่ไกลมากเลย
เราล็อก นี่อยู่นี่
เอาล็อกหน่อย
โอเคครับผม แฉะมากเลย
เอาแล้วเวลามานอนอยู่
เอาแล้วลาพระมาดิ โอ้บรรยากาศดีนะครับ เหมือนเราไปเที่ยวเนาะควานขัน <laughs> นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศแม่น้ำมูลนะครับ เป็นฝั่งของ ควานเบนซ์
ก็ อยู่ติดบ้านแม่ควานนะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกัน
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ค่อยได้มาทางนี้เลย
อ๋อ โอเคครับผม เดี๋ยวเรา ถึงพลายเบนซ์เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง
ดีครับไอ้ตูยุ่งดู
อ่ะ สวัสดีควานเบนซ์
ครับผม
ควานต้าโอ้
เดี๋ยวว่าตัว เดี๋ยวดีนะ
ทำไมอยู่ไกลแท้ ซอยงซอยง ฮะ ขึ้นก่อนขึ้นก่อนครับขึ้นก่อนเลย
เออจับขึ้นมาเลย ขึ้นยังไง นี่ครับ
เดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้ดีกว่า
โอ้
อ่ะเฮียชอบเฮีย
นี่ท่อนี่
นี่ไง
มาจูไอ้ขับไปไว้พื้นเลย
ไปแล้วครับ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
มาจูเลย
ดูดิ
นี่ชอบมันเนี่ย
ก็คิดซะว่าเราไปเที่ยว นี่ครับ
เรา
คิดซะว่าเราไปเที่ยวนะครับนี่
แล้วเราหมุน
ควานขัน
จะว่า
โอ้
อันนี้ครับโกขนมเปียกเก
บรรยากาศทำไมอยู่เป็นไงครับทุกวันนี้
ครับเป็นให้น้ำขึ้นแล้วจะท่วมแล้ว
จะท่วมแล้ว
ฝนตกด้วย
ฝนตกทุกวันด้วย อ๋อโอเคครับผม
ฮะจะไป
ครับเห็นแล้ว เห็นไกลๆ
ฮะซอข้างพ่อให้กิเตมองไงที่ไปใส่ซอให้ดิงกิทัดเดาะสุกล่างวันนี้
อ๋อน้ำจะท่วมแล้วนะครับนี่เห็นควานต้าบอกใช่ไหม
ครับนี่เดี๋ยวดู <laughs> มันขึ้นเยอะ
ขึ้นเยอะเลยนะครับ
เขาประกาศผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศเมื่อวาน
อ๋อเฝ้าระวัง
ครับเพราะว่าพวกนี้ต้องมามัดใหม่พวกเลี้ยงปลานี่เขามัดกระชังใหม่
อ๋อ
นี่มันขึ้นถึงนี่นะครับ
โอ้เป็นความลำบากอีกแล้วนะครับควานต้านี่
ไม่เป็นไรเราชอบชีวิตลูกทุ่ง
อ๋อ
สบายไม่มีใครวุ่นวาย
สบายครับ สบายสบาย ดูทางมาสิครับ FC ดูแม่ควาน
ต่อไปจะได้พายเรือแล้ว โอ้น้ำก็ขึ้นนะคะแม่แม่ค่ะ
โอ้ ก็ฝากแม่
อยู่ไกลด้วย
มาเป็นกำลังใจให้ช่องอะไรเอ่ย
พายขุขันแฟมิลี่ครับผม
ขุขันแฟมิลี่นะครับ
เข้าไปเป็นกำลังใจกันเยอะๆนะคะ
ก็เป็นช้างตกงานด้วยนะครับ
งานโง่โง่
เก็บไปบอกเขาได้ไหม
นี่ครับถึงแล้วเมื่อกี้มาแต่เรามาอีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้
เราบุญชวน ยุงออฟจนนั้น
ก็โทรจูดีดอยเอ้ยกูดอก
บอก
โอ้โห พลายขุขันหรือพลายเบนซ์
ครับ นี่ขอเขาเมื่อเช้าขอพ่ออากาศ
นี่ครับมาแล้วครับ
ไม่ได้ไปเอาเราไม่มีรถมันลำบาก ถ้าไปอยู่นู่นก่อนก็ไปเอาอยู่ สัตว์ดอกกันบนม่องนะ มันพังมันใช้ไม่ได้ เออใช้ไม่ได้ดวงหนึ่งใช้ได้แค่3ดวงนี้ อันนั้นพัง ซ่อมเองจะเอาไปเขา
สวัสดีพี่เบนซ์
สวัสดีป่าสวัสดีครับก่อนพี่เบนครับผมสวยๆบนสูงครับผมก็เร็ว ครับก่อนสวยๆบนสูงครับผมครับ
ธรรมชาติจริงๆค่ะเนาะ วันนั้น
ดังๆว่าครับสวยๆสวยๆก่อนบนสูง
งูมากว่าจะได้นอนเนาะ
อ๋อ ก็
สวัสดีค่ะป้าพึ่ง
เรา
ไปจังเลยสวัสดี
สวัสดีครับโอ้มาอยู่แบบลูกทุ่งเลย
มาอยู่ลูกทุ่งมาคืนนั้นงูมาอยู่ตรงนี้ตัวเท่านี้ไหม
งูหลาม
งูเหลือม
งูเหลือม
นี่นอนอยู่กับหลักช้างเลยนี่
ไปขอเลข
3 ทุ่มขอแล้วไม่ได้
อ๋อ
มันไม่ไปมันมานอนตรงนี้อีกเป็นชั่วโมงนี่นอนดูช้างอยู่ตรงนี้ นี่
เนาะ
มันขุดน้ำตรงนี้ออกมันมานอนอยู่นี่
อยู่กับช้างเลยนะ
เออมันก็เลื้อยไปนี่ลอยมันเลื้อยไปมานอนอยู่นี่ชั่วโมงหนึ่งเราก็ไล่ไปเราไล่สดอยู่เราไล่ไปมันก็ไม่ไป
อ๋อ
ไม่รู้มันมาจากไหนน้ำจะท่วมมันเลยขึ้นมาดิ
เจ้าที่หรือเปล่า
นั่นแหละเราว่าถ้าเจ้าที่ก็ไปเด้อให้เลขให้เบอร์แล้วก็ไปเด้อ
อืม ครับ เป็นไงครับ อยู่ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ฮะ
เป็นยังไงบ้างทุกวันนี้
ลำบากแต่หญ้าเนี่ยนะครับ <laughs> ครับ
ลำบากแต่ยาก
คนก็พอหากินได้ต่อเบ็ดต่ออะไรไปจะท่วมแล้ว
คน
เพราะว่าน้ำขึ้นตามมันขึ้นตามน้ำ
เพราะว่าถ้าท่วมนี่ก็คือท่วมเลยนะครับตรงนี้ ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ แล้วมีแผนสำรองไว้ยังไงบ้างนี่
ถ้าว่าท่วมก็ไปมัดกับเป๊ปซี่เลยครับ
อ๋อจะไปอยู่
ครับ
บ้านเรา
ครับไปอยู่บ้าน
ก็ผมก็ว่าก็น่าจะไปอยู่นะครับ เพราะว่าถ้ายังฝนอย่างนี้ก็ไม่แน่นอนหรอกครับท่วมแน่นอน
เกียร์บ้านเขาประกาศแล้วบอกว่าใครมีตะข่ายอะไรต่อไว้ให้เก็บขึ้นให้หมดเมื่อวานเขาบอกว่าโคราชจะปล่อยน้ำมาเยอะ
อ๋อ
แต่เมื่อคืนยังไม่ปล่อยเพิ่งปล่อยเมื่อเช้านี่
ถ้ามานี่แป๊บเดียวนะ
ครับอันนี้มันขึ้นแป๊บเดียวเองนี่จะถึงถนนแล้วนี่
ใช่ใช่ถ้ามานี่แป๊บเดียวนะครับ
เพราะว่าเมื่อเช้ายังไม่ขึ้นถึงขนาดนี้ตอนเราเบนไปอาบน้ำยังไม่ขึ้นถึงขนาดนี้
อ๋ออันนี้คือ
นี่ขึ้นจะถึงตรงนั้นเลยเห็นไหมที่เราถ่ายมาอยู่
ครับผม
จะถึงตรงนั้น
จะถึงถนนแล้วนะครับนี่
ครับ
ก็บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ลูกทุ่งสุดๆ
สุดๆตอนเช้านี่คนเต็มคนมาเก็บเห็ดป่าขึ้น
อ๋อเห็ดยูคา
ครับเต็มไปหมดคนนี่เข้าออกโอ้เต็มไปหมดเลย
<laughs> หายตกมันยังนี่
หายแล้วครับ แต่ก็ยังไม่เต็ม100ครับยัง 80% ยังไม่ถึง 100%
แต่โพรงยังตึงอยู่เนาะ
ครับอย่างนี้เองนิสัยอย่างนี้ถ้าเห็นคนอื่นอย่างนี้
เห็นคนอื่นมาก็อย่างนี้ใช่ไหม
ครับอย่างนี้ครับ
แต่กับควานไม่เป็นไร กับควานกับ
กับแม่ฟานไม่เป็นไร
สมาชิกในครอบครัวไม่เป็นไร
ครับถ้าว่าแม่ฟานสบายมากตกมันก็เข้าได้นะ
แต่ว่าคนอื่นมาก็จะดูแบบ
อย่างนี้ครับ
เกรงๆ
จริง
เขาเรียกว่าเกรงๆหน่อยนะครับ
ตกมันตกอะไรผมก็เก่งอย่างนี้นะผมเข้าก็เก่งถ้าว่าแม่ฟานไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรธรรมดา
ถ้าเก็บที่ออกน้ำมันลึงน้ำมันขมับก็ให้แต่แขนเข้า
ก็ลักษณะอย่างนี้คือเขาระวังตัว
ครับ
ระวังตัว คือเขาไว้ใจเฉพาะแม่ควานหรือเปล่า
ครับขอไว้ใจแต่แม่ฟาน
อ๋อ <laughs> พ่อควานไปทำอะไรให้ไม่ไว้ใจหรือเปล่า <laughs> ก็ฝากแม่ๆมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพลายคู่ขัน
ครับ
แฟมิลี่
ครับผม
ก็ช่วงนี้มาอยู่นี่กี่เดือนแล้ว
มาติดได้ทัวันที่เท่าไหร่แล้ว เรามาวันที่17ยังไม่ถึงเดือน
เกือบจะเดือนแล้ว
เกือบแล้วครับ มาพร้อมกับนพเก้าแหละมาพร้อมกับอันดา
ครับผม
มาวันเดียวกัน
เกือบจะถึงเดือนแล้วนะครับ ก็ทำยังไงได้เนาะเราก็ สู้ต่อไป
สู้ต่อไปชีวิตยังไม่สิ้นต้องดิ้นต่อไป
ครับผม
เอ๊ะตะปูยังไงเอ้า
โอ้โหก็เป็นช้างที่ เนื้อตัวก็ดีเลยนะครับ FC ดูสมส่วนมากเลย อายุ
อายุ22แล้วครับ
22แล้วนะอ๋อเป็นพี่แก้วอีกนะครับ
ครับ ครับไม่โตแบบเท่านี้แหละ
ก็ยังดูเล็กอยู่นะ
ครับไม่ใหญ่
อายุเยอะแล้วแต่ว่า
ไม่ใหญ่
ก็ถือว่าพอดี
ครับ
พอดี
จะเล็กก็ไม่เล็กจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่
ใช่ครับพอดีสมส่วนนะครับสมส่วน
เท่านี้แหละพอเราตกมันลำบากใหญ่ไป
2 เมตร 50
ไม่ถึงบอกว่าถึงบอกสอง
2 เมตร 50ได้อยู่ครับ2 เมตร 50น้ำหนักก็3 ตัน 3 ตัน 2 3 ตัน 3ได้อยู่ครับ
เอามาตั้งแต่เท่านี้กอดคอได้เนี่ยเอามาตั้งแต่ขนาดนี้กอดคอได้4
เอามา
ปีกว่า ก็มาฟังไมโครชิปแต่ก่อน5 ปีฟังไมโครชิปแล้ว
ครับ
มาฟังอยู่กับผมเนี่ย
โอ้ควานก็ไม่ใช่ตัวน้อยๆที่ไหนควานก็ร้อยเท่าไหร่ ไม่ใช่180บ่
ไม่รู้เหมือนกัน
ควานไหม
แม่นำบัตรประชาชน
180
ดิ่งว่ากันไปเคยวัดมาเนาะ
เกือบมาร้อย
108
ประมาณ108นี่แหละ ช้างก็อยู่ได้อยู่นะครับ2 เมตร 50ได้อยู่นะครับนี่ ก็ความสูงของแก ก็ถือว่า รูปหล่อเลยทีเดียว แต่ก็ ถ้าน้ำท่วมก็แผนสองก็อย่าลืมนะครับ
ต่อกับเป๊ปซี่ครับเป๊ปซี่
ต้องไป คารวะเป๊ปซี่
คารวะเป๊ปซี่ก่อน
โอเคครับผมก็ขอบคุณ
ครับ
ทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ถือว่าวันนี้เรามาเยี่ยมพลายเบนซ์กับควานต้า
ครับ
ก็เอากำลังใจมาฝากนะครับ ก็มีอะไรจะฝากไหมควานต้า
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ช่อง
ช่องพายคูขันแฟมิลี่นะครับผมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
มีขายออนไลน์ไหม
ขายอยู่ครับผม
ขายช่วงไหน
ขายช่วงตอนกลางวันครับผมถึงมืดครับ
ทุกวัน
ทุกวัน
ครับผม
หยุดเสาร์อาทิตย์ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
หยุดเสาร์อาทิตย์
อ๋อหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็ฝากแม่ๆ
ครับ
FC มาอุดหนุนพลายคูขัน
ครับ ครับผม
แฟมิลี่ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับวิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนพี่เบนบนสูงครับผมก่อนเร็วครับสวยๆบนสูงก่อนครับผมครับก่อน
สวัสดีพี่เบนซ์
bye bye ด้วยบนสูง bye bye ก่อน bye bye ดีๆใส่หัว bye bye ละ bye bye ดีๆละ bye bye บนสูง bye bye ละ
ครับผมสวัสดีครับ